นายใบเฟิร์นหายงอนแล้วลงรูปคู่ทำคนดูกรี๊ด feel นักท่องเที่ยว หลังจากที่มีการง้อกันขอเพลงผ่านดีเจบิวกิน ล่าสุดทางด้านของน้องใบตอง กับน้องแปดก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาคืนดีกันแล้ว และนั่นก็เป็นการเล่นมุกกันของคู่นายณภัทรกับแฟนสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่น่ารักมากทำเอาคนที่ไปดูคอนเสิร์ตถึงกับกรี๊ดกันไปด้วย โดยล่าสุดนายณภัทรได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับใบเฟิร์นมาแบบสามช็อตรัวๆใบเฟิร์นที่กำลังซบไหล่นายณภัทรทำเอาคนโสดไม่มีที่ยืนอีกแล้วจ้า คู่นี้ในชีวิตจริงก็คือหวานมากหวานสุด แถมหลังจากที่นายลงรูปไปแล้ว ก็เป็นทางด้านของใบเฟิร์นที่ออกมาตอกย้ำความหวานอีกครั้ง ด้วยการโพสต์รูปคู่เหมือนกันผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักว่า feel นักท่องเที่ยว กับทริปที่ทั้งคู่เช็คอินอยู่ที่สิงคโปร์ต้องกรี๊ดแล้วคู่นี้น่ารักมาก ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว นายใบเฟิร์นภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ